สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการซัวเถาพาหิวและตอนนี้อยู่ที่ร้านสมองหมูไทยทำทำไทยทำแทงแทงไทย สมองหมูไทยทำครับเล่นหน่อยหาเล่นเล่นก่อนดิ
พอแล้ว มีอะไรอีกไหม
อีกไหมที่ลืมบอกนี้อะไรเนี่ยเขาบอกว่าขายมาแล้วหกสิบปี
จริงมาก
ร้านนี้ก็คือโบราณเลยแบบ original สมองหมูถนนเส้นนี้
โอ จี เลย
อยู่แถวคลองหลอดตรงนี้เขาเรียกอะไรศาล
เอกกระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลาโหมแถวนี้มีกีตาร์ขายเยอะด้วยไม่รู้จะพูดทำไมอยากพูดไป
เออเออ
ขายมาตั้งแต่ชามธรรมดาสามบาทพิเศษห้าบาท
สามบาทพิเศษห้าบาทตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ร้อยเดียวเท่านั้นนะลูกสั่งชามหนึ่งมาสองคนย่าก็คอยดูเติมน้ำแกงให้เขาลูก
ขายตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยเหรอครับ
ใช่
ทำไมถึงขายสมองหมูครับ
อ้าวก็เราอยากจะขายอ่ะ
ชอบกินไหมครับ
ชอบกินสิไม่ชอบกินแล้วเราจะชอบทำเหรอ
อ๋อนั่นน่ะสิ
เอ๊ะไม่น่าเลยนะ <laughs> เดี๋ยวตีเลยไปนั่ง
พี่ถามคุณย่าแล้วเมนูนี้เขาเรียกว่าเมนูจู่เน่า
อ๋อจูน่านี่คืออะไร
สมองหมู
อ๋อภาษาจีนแค่เขาเรียกจูน่า
เขาบอกเมื่อก่อนถนนเส้นนี้ขายจู่เน่าหมดเลย
อ๋อนี่คือร้าน
แบบทั้งเส้นอ่ะใช่ไหมใช่ไหมครับย่า
ไม่มีมีแต่ย่าขายแต่ทั้งเส้น
เริ่มจากทำสมองหมูกิน แล้วก็แบบเปิดร้านขายมานี่ก็หกสิบกว่าปีจู่เน่ามาหกสิบกว่าปีเราชิมกันเลยดีกว่าขนลุกว่ะกูไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยคิดเห็นล่าสุดร้านหม่าล่าก็มีพวกสมองหมูให้กินเหมือนกันนะดูดูเนื้อมันดิดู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  อืม คำเล็กๆก่อน แต่กูไม่ชอบของมันนี้มันดูเลี่ยนๆมันเหมือนไอ้นี่เลยคิดไข่ไข่ไข่กระดูกอะ
ไม่ขาว
อร่อยมันมัน
อร่อย
ไม่ถนัด
กูกินให้
อืม
กูกินให้
บอกคนคนสมบัติมันหน่อย
เขาบอกว่าคุณย่าบอกว่ากินแล้วเนี่ยช่วยบำรุงสมอง นะ
อืม
ลองทำ อืมเด้งๆเลยพี่น้อง
อืม ไม่ใช่ทางกูเลยว่ะ
กินกับข้าวอร่อยน้ำซุปดี หอมจีนๆเลย ซีอิ๊วขาวตานกกระเรียง
เฮ้ยปกติมีกินแต่เด็กสมบูรณ์นะ
เออ
รีวิวซีอิ๊วซะแล้ว เห็นกูกินอันนี้คลุกข้าวด้วยนะ
อร่อย ใครชอบเครื่องในนะบอกเลยแบบรักร้านนี้มากเพราะมันไม่คาวเลยอร่อยเลย
อืมใส่ข้างในน่าจะโดนใจเลย
โดนใจเลยจะแถวนี้ร้านมันน่ากินหมดเลยนะ
มีมีคนไม่จ่ายตังค์ด้วยตั้งแต่เมษาแล้ว
ทำไมอ่ะเขาลืมมั้ง
สี่ร้อยกว่าบาท
ใช่เหรอ
อืมมื้อนี้ก็ได้ความ feel แบบจีนโบราณชามนี้ที่กินนี่หนึ่งร้อยบาทปลา มีทั้งกุ้งแห้งลูกชิ้นเครื่องครบสมองหมูยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับร้านนี้ชื่ออะไรนะจ๊ะ
สมองหมูไทยทำเฮงชวนชิมเจ้าแรกน่ะใบแรกน่ะอยู่ข้างข้างในนั่น
สมองหมูไทยทำ อืม
แล้วนี่ใบที่สอง
ถ้าใครอยากมากินนะครับสมองหมูไทยทำอยู่แถวคลองหลอดจริง search Google ก็เจอ
เจอเลย
ลำพาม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 